วันนี้ผม Rock Jokie วันนี้เรามาชม ศูนย์พระเครื่องกันนะครับวันนี้ผู้ชม ผู้คนมักหน้าไหลตา วันนี้ผมดีใจที่ได้มานั่งใกล้กับอาจารย์มด พลังจิตพิเศษนะครับ ท่านจะเป็นคนดู พลังจิตให้ ของพระแต่ละองค์นะครับว่ามีพลังแค่ไหนวันนี้ผมจะทดสอบนะครับเอา พระให้อาจารย์ท่านดูหนึ่งองค์ว่าเป็นยังไงอาจารย์ครับขอเชิญเลยครับวันนี้ อาจารย์ช่วยจับพลังจิตเลยนะครับวันนี้วงการพระเครื่องต้องสนั่นหวั่นไหวนี่ครับดูการจับพลังจิตของอาจารย์ ถือว่าสุดยอดมากเลย เฮ้ยมาแล้วครับอาการมาแล้วครับ
โอ้ อันนี้เป็นพระไม่สามารถบอกชื่อได้นะครับ ว่าโอ้โหพลังจิตเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่
อือฮึ
คือความ
เป็นไงครับ
มันมันบีบขมับครับมันความหนาแน่นของพลังจิตครับโอ้โห
โอ้โหมันพลังพลังงานเป็นไงครับพลังงาน
ให้สิบคะแนนเต็ม เพราะว่าแรงจริงยอมรับ
โอ้โห คือใช้ได้เลยนะครับมี
อ่า
อนานุภาพแน่นอน
ใช่พลานุภาพสูงแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกัน
รุ่นนี้ไม่ทันนะครับใช้แทนรุ่นที่ทันได้ไหม
ได้
ใช้แทนเลยนะครับโอ้โห
เพราะว่าฮะปลุกเสกมาดีครับ
วันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับผมได้ทดสอบอาจารย์อาจารย์ก็พูดได้ตรงรุ่นนี้อนาคตไกลแน่นอนครับแต่ผมไม่บอกว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ รุ่นไหนอะไรยังไง
ผมไม่บอกครับผมวันนี้ Rock Jokie ก็ต้องขอสวัสดีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม